สวัสดีค่ะ คิดถึงกันไหมคะ ลืมแอดหรือยัง จะได้ฟังนิยายเรื่องใหม่เมื่อไหร่ ปีนี้จะปังหรือพัง ต้องมาลุ้นกันค่ะ หายหน้าไปนาน ทุกคนยังจำแอดได้ใช่ไหมคะ ในปีที่ผ่านมา แอดโดนไปหลายเรื่อง เอาแบบสรุปสั้นๆได้ใจความเลยนะคะ เรื่องเงินทอง หาเงินได้เยอะมาก และก็จ่ายเงินไปเยอะมาก เมื่อก่อนหมดไปกับวัตถุนิยม ทุกวันนี้หมดไปกับหมาแมว หาเรื่องใส่ตัวแท้ๆค่ะ เรื่องสุขภาพ อะไรก็ดีหมด ยกเว้นบวมน้ำ แต่หมอดูทักว่า อวบแล้วจะรวย ขอให้จริงทีเถอะ เรื่องงาน ขึ้นชื่อว่าทำงาน ทำอะไรก็เหนื่อย สุขบ้าง เศร้าบ้าง มันเป็นสีสันและรสชาติของชีวิต แต่เชื่อเถอะค่ะ ประสบการณ์มันสอนกันไม่ได้ ทุกคนต้องเรียนรู้เอาเอง เรื่องความรัก รักตัวเองมากเกินไป มันก็ไม่ดีนะคะ มารู้ตัวอีกทีก็สายไปแล้ว ขึ้นคานสิคะ เรื่องเพื่อนฝูง โตขึ้น เพื่อนน้อยลง ยิ่งสูงยิ่งหนาว เกี่ยวกันไหมเอ่ย แต่ยังดีที่ยังมีเหลืออยู่ ขอบคุณเพื่อนทุกคนที่ยังคิดถึงกัน เรื่องครอบครัว พี่น้องรักกันดีเหนียวแน่น แต่แย่งกันอยู่บนคาน สงสารแม่ มีลูกหน้าตาดี แต่เรื่องมากทุกคน สุดท้าย สำคัญที่สุด พระเจ้าทุกองค์ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวง ได้โปรดรับรู้ว่ามีคนคนหนึ่ง ขอพรท่านอยู่ สาธุ ขอให้รวย ขอให้มีโชคลาภ ขอให้มีคนรักมากมาย ขอให้เป็นที่รักของทุกคน ขอให้ยอดวิวปังๆ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เขาทักกันว่าจะปัง ขอให้จริง เตรียมโปรเจกต์ไว้แล้ว รอดูความปังค่ะ สำหรับนิยายเรื่องใหม่ คงจะได้ฟังกันแน่นอน แต่แอดยังบอกไม่ได้นะคะ ว่าจะนำมาลงใน YouTube เมื่อไหร่ แอดขอ ขัดเกลา แล้วก็เรียบเรียงให้มันเรียบร้อยอีกนิดนึงนะคะ ขอเวลาทำงานอีกสักหน่อย ระหว่างนี้รบกวนทุกท่าน ฟังนิยายเรื่องเก่าๆของแอดก่อนนะคะ ช่วยเพิ่มยอดวิวให้แอดด้วยนะคะ หลายคนบอกว่าฟังกี่รอบก็สนุก ขอบคุณนะคะ แอดอ่านทุกคอมเมนต์ ถึงจะไม่ได้ตอบทุกคน แต่แอดก็อ่านทุกคอมเมนต์ค่ะ แอดขอฝากช่องนิยาย DaisyAnnieClub ไว้ด้วยนะคะ ฝากทุกคนช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามฟังกันบ่อยๆนะคะ ขอบคุณมากค่ะ แล้วเราจะได้พบกันอีกแน่นอน สำหรับวันนี้แอดลาก่อนนะคะ บ๊ายบาย